พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิตติสิริสมบูรณ์ อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 ซึ่งมีพระปฐมบรมราชโองการความว่า เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป
สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด-19 ทำให้สังคมต้องเผชิญปัญหาข้าวยากหมากแพง ปัญหาเศรษฐกิจ เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ หากชุมชนสังคมอยู่ได้ด้วยหลักกสิกรรมธรรมชาติ และเยาวชนรุ่นหลัง สืบสานรักษาต่อยอดอารยธรรมของชุมชนที่ดีงาม ผสานเข้ากับเนื้อหาหลักสูตรบูรณาการในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 8 กลุ่มสาระ
งามเกษตรคือประเทศ อาตมาดีใจที่ชุมชนบ้านคำเม็ก และกะโรงเรียนได้เป็นตัวแทนโครงการอารยเกษตร ชุมชนบ้านคำเม็กและกะโรงเรียนบ้านคำเม็กหนองนางฟ้า จะสนับสนุนด้านแรงกายและแรงใจต่อไป
ครับผมนายสำราญเกนทอง เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 บ้านคำเม็ก ตำแหน่งประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านคำเม็กหนองนางฟ้า ผมในนามเป็นประธานคณะกรรมการพร้อมกับชุมชน พร้อมกับโรงเรียนบ้านคำเม็กหนองฟ้า มีความยินดี มีความภูมิใจที่รับโครงการอารยเกษตร ผมจะนำแรงผลักดันกับชุมชนให้ผลักดันช่วยให้โครงการนี้เสร็จลุล่วงไปด้วยดี
เรียนบ้านคำเมฆหนองนางฟ้าสปปยโสธรเขต1ใส่รหัสสวัสดี3 2 1
สวัสดีค่ะ
พื้นเมืองอีสานเฮาตั้งแต่เก่าโบราณมา คุณยายและคุณตากินข้าวเหนียวเรียวแรงดี เดือนหกฝนตกหงควายเข้าคงบ้านสาวมีบอกตู้อายเสียงสีนากีวีเข้าสู่วนข้าง สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปิ่นสุดาบุญประสม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนิกาคำมุด อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายอนันดามิสรีชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวัชราพรจันร่องคำอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
จากการที่เราได้ไปสำรวจภูมิสังคมของบ้านคำเม็กพบว่ามีการขาดแคลนน้ำในการทำเกษตร และมีอารยธรรมที่ดีงามที่เด็กๆอย่างเราควรสืบสานและรักษาต่อยอด เพื่อเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านค่ะ ภูมิปัญญาของชาวบ้านคือการสานกระติบข้าวและหวดค่ะ สู่การเรียนการสอนในชั้นเรียน โดยมีเครือข่ายบ้านวัดและโรงเรียน องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมสนับสนุน พวกเราอยากร่วมแก้ปัญหาการขาดแคลนไม้ไผ่ในการจักสานค่ะ โดยออกแบบโมเดลในกระบะดิน คือมีการปลูกต้นไม้ 5 ระดับ ไม้สูง ไม้กลาง ไม้เตี้ย เลี่ยดิน และกินหัวค่ะ และมีไม้ไผ่เพื่อแก้ปัญหาในการขาดแคลนของชุมชนเรา ให้มีวัสดุที่พอเพียงยืนอยู่ได้ด้วยตนเอง พออยู่พอกิน พอประมาณ เด็กๆอย่างเรามีความกตัญญูรู้คุณเคารพผู้ใหญ่ มีวินัย มีจิตอาสา รักและเทิดทูนสถาบัน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เราต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะ สู้สถานการณ์โควิด-19 ค่ะ
ต่อไปนี้หนูจะเล่าเรื่องการจักสานภูมิปัญญาในชุมชน ในฐานะที่หนูเป็นลูกหลาน หนูจะช่วยสืบสานโดยมีอุปกรณ์ดังนี้คือ 1. ไม้ไผ่ 2. ไม้ไผ่ที่นำมาผ่าแล้วนำไปขูด 3. ไม้ไผ่ที่นำมาขูดแล้วปรับแต่งให้สวยงามและขึ้นรูปจักสาน ลายที่หนูได้ศึกษามาคือ 1. ลายสองยืน 2. ลายหัวใจ 3. ลายรูปช้าง 4. ลายกระแต และเพื่อนคนนี้กำลังสานลายสองยืน และมวยและกระติบจะมีขนาดต่างกันค่ะ กระติบจะมีขนาดยาวแต่เล็ก ส่วนมวยจะมีขนาดสั้นแต่อ้วนค่ะ
ผมได้เข้าโครงการอารยเกษตร ผมได้รับรู้ว่าอารยเกษตรเป็นวิถีชีวิตของชาวนา บ้านคำเม็ก เกษตรกรบ้านคำเม็กว่างเว้นจากการทำนา ก็จะสานกระติบหรือสานหวดและสานมวย และตัดไม้ไผ่เพื่อมาทำเบ็ดตกปลาหรือทำกระบอกไม้ไผ่และฝาครอบประตูหรือเตียงไม้ไผ่ไว้ใช้ประโยชน์ จำลองโคกหนองนาโมเดล เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนแหล่งน้ำในฤดูกาลแล้ง
ปูปลามีห้าระดับ ปูปลามีห้าระดับจำให้ได้สับจะไปปูปลาหนึ่งสูงสองกลางสามเตี้ยหนึ่งสูงสองกลางสามเตี้ยสี่เลี่ยดินห้ากินหัวฉึกคล่องแคล่วคืนเคงคึกคักคล่องแคล่วคืนเคงคึกคักผัวขุนจับจับเมียผูกมับมับผัวขุนจับจับเมียผูกมับมับ
โรงเรียนบ้านคำเม็กหนองนางฟ้าสปปยโสธรเขต1ใส่รหัสขอบคุณ3 2 1 ขอบคุณค่ะ
คณะผู้บริหารและคุณครูโรงเรียนบ้านคำเม็กหนองนางฟ้ากราบขอบพระคุณคณะทีมงานที่มีโอกาสให้พวกเราได้เข้าร่วมโครงการอารยเกษตรในครั้งนี้นะคะ ทางโรงเรียนมีส่วนร่วมโดยการบูรณาการทางวัดและโรงเรียนและชุมชนนำโครงการนี้ไปจัดการศึกษาในรูปแบบแผน C นะคะ บูรณาการเข้าทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และต่อยอดให้นักเรียนเราได้เรียนถึงการ ส่งเสริมและสนับสนุนสืบสานอารยธรรมในการสานมวยสานกระติบของชุมชนต่อสืบต่อไปค่ะ
โอ ละนอ แล้วละจังว่าสาธุสาธุสาธุคุณพระพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ยังคุณแก้วสัมประการและสาธุสา คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทานหลักบ้านหลักเมือง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงมาปกมาบังจงมา กังมาเลียม จงมา กังมาเลียมหมอลำไว้ โอ ละนอ นวลนวล เอ้ย